พี่เดียว
มีอะไรเหรอบีม
พี่ช่วยเซ็นสำเนาบัตรของพี่ให้บีมก่อนได้ไหม
จะเอาไปทำอะไรเหรอบีม
บีมจะเอาไปค้ำสั่งซื้อชุดเพชรพอดีสั่งจากเมืองนอกก็เลยต้องค้ำนะสิ
อ๋อ งั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวบีมกับแม่ออกไปพร้อมพี่เลยเดี๋ยวพี่ไปค้ำให้ที่ร้าน มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
บีมว่าพี่รีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวมันจะสายเอา
ใช่ลูก อีกอย่างตอนนี้แม่ก็รู้สึกเวียนหัวนิดหน่อยด้วยลูก แม่ว่าจะขอพักสักหน่อย
ถ้างั้นเดี๋ยวผมเลิกงานผมมารับอีกทีก็ได้ครับ
พี่เดียวแค่พี่เดียวเซ็นแค่นี้มันก็จบแล้วจะเรื่องมากไปทำไมพี่จะได้ไม่ต้องคอยมารับมาส่ง เอ๊ะ หรือว่า พี่ไม่ไว้ใจบีม
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่แค่เป็นห่วง อ่ะพี่เซ็นให้ก็ได้ อ่ะเรียบร้อยแล้ว งั้นพี่ไปทำงานก่อนนะ
จ้าขอบคุณนะคะพี่เดียว
ไปดีมาดีนะลูก
สวัสดีครับ
จ้า
ครับผมกำลังรีบไปคุณช่วยแจ้งลูกค้าให้รอผมหน่อยนะครับ ครับ เฮ้ย เบรกเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ ฮะ อะไรนะคะพี่เดี่ยวเกิดอุบัติเหตุ ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
เป็นไงบ้างลูก
ตามแผนเลยค่ะคุณแม่
แบบนี้ก็แสดงว่าสมบัติกำลังจะเป็นของพวกเราแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณแม่ สมบัติทั้งหมดจะต้องเป็นของเรา เอา กินยาซะ
บีมเบาๆหน่อยสิ
จะอะไรนักหนารถชนเจ็บกว่านี้อีกยังผ่านมาได้เลย เอากินเข้าไป ทำไมถึงซุ่มซ่ามจังคะกินยาแค่นี้ยังจะต้องทำน้ำหกใส่ฉันอีก เวรกรรมอะไรของฉันนักหนาที่ต้องมีผัวพิการแบบนี้
บีมทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ ไม่รู้จะรอดกลับมาทำไมเป็นภาระชะมัดเลย
บีม
ไม่ต้องมาทำหน้าเศร้าฉันสิต้องเป็นฝ่ายเศร้ารู้ไว้ซะด้วย แทนที่ฉันจะได้มีชีวิตที่สุขสบายแต่กลับต้องมานั่งดูแลคนพิการอย่างแก เอาไปกินเองแล้วกัน
ไปเร็วบีมเดี๋ยวคนเยอะนะ
ค่ะคุณแม่
บีม ช่วยหยิบไม้ค้ำให้พี่ทีสิ
เอ๊ะ เสียงจิ้งจกเสียงตุ๊กแกมาจากที่ไหนคะคุณแม่
น่าจะตามซอกตึกละมั้งลูก
แต่เสียงมันร้องดังอยู่นะคะท่าทางจะอยากขอความช่วยเหลือ
นั่นสิ แต่ว่าอย่าไปสนใจมันเลยลูกปล่อยให้มันร้องตะเกียกตะกายอยู่อย่างนั้นแหละเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า
ไปค่ะคุณแม่
อุบัติเหตุในครั้งนี้เป็นฝีมือของพวกคุณใช่ไหม
ใช่เป็นฝีมือของพวกเราเอง
แผนทุกอย่างลงตัว แต่ผิดแผนตรงที่ แกรอดมาได้นี่แหละ
บีม
ไม่เป็นไรหรอกลูกถึงรอดมาได้มันก็ใช้ชีวิตลำบากแค่ไม่มีไม้ค้ำเดินมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
จริงด้วยค่ะคุณแม่
ไปกันดีกว่าลูก
ไปค่ะ
เอ๊ะ นี่มันกี่โมงแล้วเนี่ย
ใครบอกว่าถ้าไม่มีไม้ค้ำเดินและผมจะไปไหนไม่ได้
แกไม่ได้พิการเหรอ
ผมสงสัยในตัวพวกคุณมาสักระยะแล้ว พอเกิดอุบัติเหตุก็ยิ่งสงสัย แต่ก็ไม่มั่นใจ เลยแกล้งเดินไม่ได้ แต่ก็ไม่คิดเลยว่า คุณจะเลวได้ขนาดนี้ บีม
นี่คุณพูดอะไรอย่ามากล่าวหากันมั่วๆนะ
ใช่ ไม่มีหลักฐานแล้วมากล่าวหากันแบบนี้ ฉันแจ้งตำรวจจับได้นะ
ก็เอาสิครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าระหว่างผมกับพวกคุณ ใครกันแน่ที่จะโดนจับ
แกพูดอะไรของแก
นี่เป็นคลิปเสียงที่ผมอัดไว้เมื่อกี้ ตอนที่พวกคุณยอมรับข้อกล่าวหายังไงล่ะครับ
คุณแม่ มันอาจคิดเสียงไว้ค่ะเราจะทำยังไงกันดีคะ
เรียกสิครับตำรวจ ถ้าพวกคุณไม่เรียก เดี๋ยวผมเรียกเอง
อย่านะคะพี่เดียวยิ้มขอแล้วค่ะอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะ
ใช่ลูกให้อภัยพวกเราเถอะนะแม่รู้เท่าไม่ถึงการแม่ขอโทษ
เก็บคำแก้ตัวของพวกคุณเอาไปเล่าให้ตำรวจฟังเถอะครับ
คุณแม่เราจะติดคุกกันไหมคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก ไม่น่าโลภเลยเราอะ อี รสชาติแย่มากไม่อร่อยเลยสักนิด
อะไรคะป้าจุ๋มหนูก็ทำให้ปกตินะคะ
นั่นสิคะป้าจุ๋ม พวกเราว่ารสชาติมันก็เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะ ลิ้นรับรสป้าจุ๋มผิดปกติหรือเปล่า
ลิ้นฉันเนี่ยมันปกติแต่ไอยากิโซบะนี่สิมันไม่ปกติ นี่สรุปแกเอาอะไรมาให้ฉันกินกันแน่ขนาดฉันล้างน้ำฉันยังกินไม่ได้เลย ถ้าเกิดฉันเป็นอะไรขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ใครกันแน่คะ ที่ต้องเป็นคนรับผิดชอบ นี่จ้ะ ได้แล้ว
หูย ดีใจจัง นึกว่าพวกเราจะมาไม่ทันซะแล้ว
คุณรู้ไหมคะว่ายากิโซบะร้านคุณอร่อยมาก จนพวกเราต้องมาซื้อทุกวันเลย
ได้ยินแบบนี้แล้วแม่ค้าก็ชื่นใจ ยังไงก็ขอบคุณที่ชอบนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราแวะมาซื้อใหม่นะคะ ไป
จะเย็นแล้วเหรอเนี่ย เก็บร้านเลยดีกว่า เหลือกล่องสุดท้ายนี่ ป้าจุ๋มจ้าป้าจุ๋ม ป้าจุ๋ม
เออมาแล้ว มีอะไรหรือเปล่ามาหาป้าถึงที่หอเลย
นี่จ้ะ หนูเอามาฝาก
ฝากป้าเหรอ
ใช่จ้ะ พอดีว่าหนูขายไม่หมด จะทิ้งก็เสียดาย ก็เลยเอามาแบ่งป้าจุ๋มจ้ะ
โถลูกขอบใจมากนะหนูนี่ทั้งน่ารักทั้งมีน้ำใจ ป้าขอให้ขายของได้เยอะๆเฮงๆรวยๆนะลูก
ขอบคุณจ้ะป้าจุ๋ม
อืม ของน่ากินมาก
งั้นฉันไม่รอแล้วนะ อืม แม่ค้าเขารักษามาตรฐานดีแบบนี้นี่เอง ถึงว่าลูกค้าเยอะทุกวัน
นั่นน่ะสิ ถ้าเราไม่รีบไปซื้อนะ หมดก่อนแง่แง่
นี่หนู ที่หนูกินกันอยู่เนี่ยใช่ยากิโซบะจากร้านใกล้ๆบริษัทเราหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ป้าจุ๋มก็รู้จักเหรอ
ถ้าเราดิสเครดิตร้านยายลูกหมู ก็จะไม่มีใครไปกินร้านมัน เราก็จะได้กินฟรีทุกวัน
สรุปว่าป้าจุ๋มรู้จักเหรอคะ
โอ้ยรู้จักสิรู้จักดีด้วยแหละ วันก่อนป้าลองกินแล้วไม่เห็นอร่อยอย่างที่เขาว่ากันเลยบางคำก็จืดบางคำก็เค็มเหมือนปรุงไม่ทั่ว
แต่ ที่พวกหนูกินมันก็อร่อยนะคะ
โอ้ยหนูไม่รู้อะไรวันก่อนป้ากินป้ายังเจอเศษผมกับขาแมลงสาบอยู่เลยเห็นแล้วป้าจะ
มันจะเป็นอย่างที่ป้าจุ๋มพูดจริงๆหรอคะ ปกติเรากินเราก็ไม่เคยเจออะไรแบบนั้นเลยนะคะ
บอกไปแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ป้าเตือนแล้วนะ ถ้าจะยังกินกันต่อก็ระวังเถอะจะท้องเสียเข้าโรงพยาบาลกันสักวัน เก็บร้านแล้วเหรอลูกหมู วันนี้เป็นไงขายดีไหม
ก็พอได้จ้ะป้าจุ๋มเหลือ2 กล่องเองค่ะวันนี้
ดีดีขอให้ขายดีแบบนี้ทุกวันนะลูก ว่าแต่ไอ้ที่เหลือเนี่ยมีใครจองหรือยังถ้ายังป้าขอได้ไหม
สงสัยเมื่อวานที่ให้ไปคงอร่อยก็เลยมาซื้อซ้ำแน่ๆ ยังไม่มีจ้ะป้าจุ๋มเอาไหมกล่องละ30เอง
เออไหนๆก็เหลือ2 กล่องสุดท้ายแล้วป้าขอได้ไหมล่ะลูกหมู นะลูกนะแบ่งปันของกินให้คนแก่มันได้บุญเยอะนะลูก
ก็ได้จ้ะป้าจุ๋ม
โอ้ยขอบใจมากนะลูก
ช่วงนี้เป็นอะไรเนี่ยยากิโซบะเหลือตั้งหลายกล่องถ้าขายไม่ดีแบบนี้มีหวังร้านฉันคงไปไม่รอดแน่ๆ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
หายไปตั้งนานเลยนะคะปกติเห็นมาซื้ออยู่ทุกวัน หรือว่าฉันทำรสชาติไม่ถูกปากคะบอกฉันได้นะคะฉันจะได้เอาไปปรับปรุง
ไม่ใช่เพราะเรื่องรสชาติหรอกค่ะ แต่ว่า
ที่พวกเราไม่กล้ามาซื้อกินเพราะว่า กลัวท้องเสียอย่างที่ป้าจุ๋มเล่าให้ฟังนะคะ แกบอกว่าแกเจอพวกเส้นผมบางทีก็เจอขาแมลงสาบอยู่ในยากิโซบะที่คุณขายนะคะ
ฮะเส้นผมขาแมลงสาบไม่จริงนะคะปกติฉันก็รักษาความสะอาดตลอดไม่เคยปล่อยให้เกิดเรื่องพวกนี้ แล้วที่สำคัญป้าจุ๋มก็ยังมาขอฉันกินฟรีทุกวันไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยนี่คะ
มาขอกินฟรีทุกวัน
ใช่ค่ะ ฉันให้แกด้วยน้ำใจไม่เคยคิดเงินเลยนะคะ
อ้าว แล้วป้าจุ๋มเขาเอาร้านคุณมาว่าเสียหายหายๆให้พวกเรากับคนอื่นๆฟังทำไมล่ะคะ
ฉันก็อยากรู้เหมือนกันค่ะ ฉันว่าคนที่ต้องรับผิดชอบน่าจะเป็นป้าจุ๋มมากกว่านะคะเอาร้านฉันไปพูดเสียหายๆทางที่ตัวเองก็มาขอกินฟรีอยู่ทุกวัน ฉันไม่คิดเลยนะว่าป้าจุ๋มจะเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอกแบบนี้
นี่แกกล้าว่าฉันหน้าไหว้หลังหลอกฉันเหรอฉันอายุมากกว่าแม่แกอีกนะ
อายุมากกว่าแม่ แต่ทำตัวกระล่อนปิ้นป้อนแบบนี้ก็ไม่น่านับถือนะคะป้าจุ๋ม
ป้าจุ๋มกล้าใส่ร้ายคนที่ช่วยเหลือได้ยังไงไม่สงสารเขาหรอคะ
ก็ถ้าร้านนี้มันขายดีมันจะมีของเหลือให้ฉันกินฟรีไหมล่ะ
นี่มันของซื้อของขายถ้าป้าจุ๋มอยากกินป้าจุ๋มก็ต้องซื้ออย่ามาหากินกับน้ำใจของคนอื่นเขาแบบนี้
ถ้าป้าจุ๋มยังไม่สำนึก ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจ้านาย ให้เจ้านายรู้ว่าสิ่งที่ป้าจุ๋มทำมันทำให้คนอื่นเสียหาย แล้วก็ทำให้องค์กรเสียภาพลักษณ์ด้วย
อย่านะอย่านะถ้าเจ้านายรู้ป้าจะโดนไล่ออกก็ได้ ป้าขอโทษนะลูกป้าจะไม่ทำอีกแล้วอย่าเอาเรื่องป้าเลยนะ
หนูจะบอกอะไรให้นะคะป้าจุ๋ม ป้าจุ๋มควรรักษาน้ำใจกับคนที่เขามีน้ำใจให้กับป้านะ ถ้าเอาแต่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ป้าจุ๋มก็จะไม่ได้น้ำใจจากใครอีกเลย
ป้าขอโทษนะลูกป้าจะไม่ทำอีกแล้วป้าจะปรับปรุงตัว
ให้จริงเถอะป้าจุ๋มพวกฉันสองคนจะคอยดู
ถ้าทำไม่ได้อย่างที่พูดนะ พวกฉันสองคนจะฟ้องเจ้านายจริงๆด้วย
เฮ้ย
ไหนดูซิคิดจะมาสัมภาษณ์งานแข่งกับฉันเกรดเธอมันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
อะไรของเธอฝน เอาของฉันขึ้นมาน่ะ เธอไม่มีสิทธิ์แย่งของฉันไปแบบนี้
ว้ายเกรดแค่นี้เองเหรอ นี่มันต้องแบบฉันเกรดสูงมาตลอดไม่เคยต่ำกว่า3เกรดแบบเธอสู้ฉันไม่ได้หรอก อยากได้ก็มาเอาไปสิ
เอามานี่
เอามานี่นะ เอามา อุ๊ย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ ขาดเลยอะ อ่ะฉันคืนให้ จะตบฉันเหรอตบสิตบเลย ฉันทำกับเธอถึงขนาดนี้เธอคงโมโหมากสินะ ตบสิ เธอก็ยังไม่กล้าขี้ขลาดเหมือนเดิมเลยนะบีม นี่แกกล้าทำแบบนี้กับฉันเหรอ
ทำไมจะไม่กล้า สมัยนี้เขาไม่ยอมให้ใครมารังแกกันง่ายๆหรอก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาสัมภาษณ์งานตำแหน่งเลขากันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ งั้นเชิญไปที่ห้องรับรองได้เลยนะครับ มีอาหารว่างรออยู่
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญพวกคุณทั้งสองนั่งรอที่ห้องรับรองนี้ได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนขนมบนโต๊ะนี่ก็สามารถทานได้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามีแค่พวกคุณทั้งสองคนที่ผ่านเข้ารอบมาเท่านั้น
ขอบคุณค่ะ
ถ้าอย่างนั้นตามสบายได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเรียก
ค่ะ
ค่ะ
ฝนทำอะไรอ่ะ
ก็เอาขนมกลับบ้านไงถามได้
ทำไมเธอทำแบบนี้
ทำไมจะทำไม่ได้เขาไม่ได้บอกไม่ให้เอากลับบ้านสักหน่อย
เธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ
นี่อย่ามาปากดีให้มากนักนะอย่าคิดว่าฉันไม่กล้า เมื่อกี้มีคนมาหรอกไม่งั้นนะเธอได้ไปนอนกองกับพื้นแน่
ก็มาสิ ตอนนี้ก็ไม่มีคนแล้วไง
ใครบอกว่าไม่มี นั่นไงมีตาลุงคนนั้นอยู่
คุณลุง คุณลุง คุณลุงเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ลุงไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกหนู ลุงแค่หน้ามืด ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
งั้นคุณลุงเข้าไปกินอะไรข้างในก่อนไหมคะ ข้างในมีของกินเต็มเลย
เข้าได้แล้วหนู เขาจะไม่ว่าเอาเหรอลุงเป็นคนนอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ถ้าเขาว่าเดี๋ยวหนูรับผิดชอบเอง มาค่ะ ค่อยๆเดินนะคะลุง
ขอบใจมากนะหนู
ค่ะ มาค่ะ
นี่มันอะไรกันอะบีมแกจะพาตาลุงนี่เข้ามาทำไม
ก็ลุงเขาจะเป็นลม เขายังไม่ได้กินอะไร ฉันก็เลยพาลุงเขาเข้ามาข้างใน
เป็นลมก็ปล่อยเขาไปสิจะไปยุ่งทำไมเขาเป็นญาติแกหรือไงแกถึงเข้าไปช่วย
ฝน ทำไมพูดแบบนี้ เห็นคนเป็นลมก็ต้องรีบไปช่วยสิ
แหมทำมาเป็นจิตใจดีความดีของแกมันไม่มีใครเห็นหรอกนะจะบอกให้
คุณลุงคะ คุณลุงกินขนมปังรองท้องก่อนนะคะ เดี๋ยวหนูสัมภาษณ์งานเสร็จ หนูจะพาคุณลุงออกไปกินข้าวข้างนอก นี่มันส่วนของฉันนะฝน
ไม่ใช่ เธอออกไปข้างนอกแล้ว ขนมปังชิ้นนี้ไม่มีเจ้าของ เพราะฉะนั้นมันเป็นของฉัน
ไม่เป็นไรหรอกหนู ลุงกินแค่น้ำเปล่าก็ได้
งั้น คุณลุงเอาเงินนี่ไปกินข้าวก่อนนะคะ ที่หน้าบริษัทมีร้านข้าวอยู่
ขอบใจมากนะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ
ทางเราพร้อมแล้วเชิญคุณทั้งสองคนขึ้นไปสัมภาษณ์ด้านบนได้เลยนะครับ
ค่ะคุณกันพศ
หนูไปก่อนนะคะลุง สวัสดีค่ะ
เชิญครับ รอสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านประธานจะเข้ามาสัมภาษณ์ด้วยตัวเอง
นานแค่ไหนฝนก็รอได้ค่ะ
นั่นไงครับท่านมาพอดีเลย
นี่มันตาลุงคนเมื่อกี้นี่
ใช่ ฉันเอง
อยากได้ก็มาเอาไปสิ เอามานี่ เอามานี่นะเอามา อุ๊ย ขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจ ขาดเลยอะ อ่ะฉันคืนให้
สมัยนี้เขาไม่ยอมให้ใครมารังแกกันง่ายๆหรอก
เนี่ยเหรอ คนที่จะมาสมัครเป็นเลขาของฉัน ขิงก็ลาขาก็แรง สองคนนี้ไม่ต่างกันเลย แล้วฉันจะเลือกใครดีล่ะเนี่ย
ผมว่า ท่านอาจจะต้องลองพิสูจน์ดูครับว่าใครที่เหมาะสมกับตำแหน่งเลขามากที่สุด
ถ้างั้นคุณกันพจน์ให้เขาไปทานของว่างที่เขารับรองก่อนแล้วกัน
ได้ครับท่าน
แสดงว่าลุงคือ ท่านประธาน
ใช่ครับ คุณลุงคนนี้ที่คุณพูดถึงคือท่านประธานบริษัทที่จะมาเลือกพวกคุณในการสัมภาษณ์งานครั้งนี้ครับ
หนูขอโทษนะคะที่หนูพูดจาไม่ดีใส่อะค่ะ
คุณไม่ต้องมาขอโทษผมหรอก เพราะผมได้คนที่เหมาะสมกับตำแหน่งนี้แล้ว นั่นก็คือ หนูคนนี้
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ส่วนเธอ เชิญออกจากบริษัทฉันไปได้แล้ว
แต่ว่า
เชิญ
โอ๊ยโถ่ยหงุดหงิดชะมัดเลยอะไรเนี่ยงานก็ไม่ได้เสียเวลา
ยินดีด้วยนะหนู
ขอบคุณอีกครั้งนะคะท่านประธาน
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก